มีแต่ช่างใหญ่เลยตัวนี้อยู่นี่ เร่งหน่อยเร่งหน่อยรถเยอะแยะเลยเนี่ย
บิ๊ก
อัน 83
ตลับเม็ดมาตรฐานหรือเปล่านั่นน่ะ
มาตรฐานชายไทย
<laughs>
โอ้โหไม่ไปเลยท่านผู้ชม ไม่ไปเลยครับเจ้านาย
ดีป่ะ
นะ
ไอ้หนุ่มเสื้อลาย
เนี่ย
อันนั้นก็ไอ้หนุ่มเสื้อยีน <laughs> เอออัน
เอา
ไหนรถอ่ะ
ฮะ
เอามายัง
อย่างไรครับ
โอ้ ตัวนั้นตัวเดียวกันไหม
พรุ่งนี้12 ล้อมา
ที่โพสต์ตัวเดียวกันกับตัวนี้ไหม
ใช่ตัวเดียวกัน
ยะ
หลังสงกรานต์นู่นแหละ
ชายใหญ่นี่
แต่พรุ่งนี้ 12 ล้อชอบของใหญ่ครับ
ชอบแต่ S700 เลย
ตอนนี้ชอบของใหญ่ครับ
โอ้
เอาเด็กไม่ได้เดี๋ยวทำผู้เยาว์
ไอ้นั่นอะไรอ่ะ
นะ
ทำไมต้องลองไม้ด้วย
อ๋อ เกี่ยวว่าลองไว้ให้คนถามว่ะ
ฮะ
<laughs> ลองไปโกโก้ให้คนถาม
เออ
เอออยู่ไม่ได้
อ๋อ
แต่พิมพ์ล็อกพี่แก้ว พิมพ์ล็อกแล้ว
น่าจะเกี่ยวกับสาแหรกหรือเปล่า
แต่เด็กมันยาว
สาแหรกมันยาวครับก็เลยต้องรอง
พี่ล็อกอยู่ข้างล่าง
สูตรไหนวะเนี่ย
แก้วแก้วอยู่ข้างล่าง พิมพ์ล็อกได้พี่แก้ว
เสร็จยังกระบะยัง
ไม่ได้ทำเลย
โอ้ รถเสียเบียร์จะได้เลิกตอนไหนเนาะนี่
เดี๋ยว
ฮะ
รอคนมาช่วยอ่ะ
ฮะ
เราช่างมาช่วยหน่อย
รอช่างก่อน
มันแน่นเลยพี่แก้ว
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นี่ เนี่ยชุดเนี่ย
คานอ่ะ
ครับ
10,000 กว่าบาท
10,000 กว่า ก็ไม่แพงนะเนาะ
ถูก อ่ะเดี๋ยว
โอ้ลืมสวัสดีท่านผู้ชม
เดี๋ยวคุณอยากขึ้นคานไหม
โอ้ <laughs> หนอ
ไปอีกครึ่งเซน ขยับหน้าอีกครึ่งเซนก็คาดว่า ครึ่ง ต้องเดินหน้าอีกครึ่งเซน เดินหน้ายังไงวะ ได้ไหม
เร่งไหม
อ่ะ
เร่งดึงมาหากันสองหาง
ได้ไหมเปลี่ยน
ต้องเป๊ะครับ ไม่งั้นมัน จะไม่ได้ศูนย์ เดี๋ยว กินยากินอะไรอีก
เอา ไปวิ่งช่องนี้
ดีเลยวะ
เดี๋ยวนะเดิน มืดตาเลยที่มัน
มืดแล้วดิลูกเป้ หยุดงานได้แล้ว
เบียร์อยู่ตรง
ได้เวลาถอนแล้วดิฮะ เบียร์หรือน้ำแดง
นี่
ตัวนี้10น็อตบอก1 2 3 4 10น็อตนะครับ
ตัวเอาไปตัวเดียวก็ได้
ทำแบบยกไหมตัวนี้
ฮะ
ทำแบบยกไหม
ยกไง
ฮะ
ยก
ยกไหม
ยก ทำไม่แรงยกเอา
อ้าว <laughs> โอ้
ได้ป่ะเกี่ยว เส้นหนึ่งครึ่งเส้นเกี่ยว
คาซีเขาสุดจัดเลยครับ
ครึ่งเส้นเนี่ยจะพอดี
อันนี้
เอาโรคนี้
เอาละครับก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน ก็ยังอยู่เหมือนเดิมจอดอยู่ที่เดิมครับ ชายใหญ่ ชายใหญ่ ยกถาดลงให้ผมไป โอ้แต่บุคลากรเขาก็น้อยเนาะ
เดี๋ยวเลยเส้นครึ่งอันนั้นตรงนั้น3 เส้น 83อ่ะเดี๋ยว เอาเขาขึ้นเลย เอาเขาว่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อนนะ ลองเช็คฟังหนึ่งก่อนก็ได้นะ
เช็คไอ้นี่ดูแล้วก็ ไอ้นี่ด้วยเนาะ
โอ้โหดู ไม่เก่งจริงทำไม่ได้ครับ ใช่ไหมช่างแก้ว
นะ
ไม่เซียนจริงทำไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
ถอนยัง
ถอนแล้วครับมีขวดหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ กินช้างไหม
ได้
เรียกว่าของใหญ่ไม่กิน
ของใหญ่ชอบ
แล้วต้องไปหลังอีก
อ่ะไปหนึ่ง
ช่างโบก็ไม่อยู่แล้วไปอยู่ประเทศอะไรนะ
อิสราเอล
อิสราเอล ไปทำเกษตรบ่
ปลูกกล้วยตัดกล้วย
ตัดกล้วย
อันนั้น ไม่เหลือ ไม่ใช่อยู่เนี่ย
มันต้องเอาให้สำคัญแล้วในกระทะจากกระซีสองขาง คือว่าต้องปล่อยไปตามแหนบ
ตอนนี้ผมอยากรู้ว่ามันเลี้ยวไปทางไหนมากทางไหนน้อย
นั่นแหละว่ามันต้องบีบกระซีไอ้แหนบเนี่ยเข้าไปก่อน
โอ้
นะ
มันต้องเช็คฟังไว้ฟังหนึ่งก่อน มันจึงสิให้มันได้สองขางซ้ำกันแล้วก็
รอยังไงตรง
นั่นแหละสองขางเลยให้มันสนิทก่อน ไอ้ <coughs> ตรงกลางเลยนะ
เอาไอ้นั่นมาใส่ถังมาเกี่ยวสตีปะ
พอมันได้สองขางในทีนี้ เราเช็คจากใส่กระซีคือเก่านะ ในทั้งในกวางก็บีบไปทางนั้น ก็ต้องปล่อยไปตามแหนบแล้ววะเนาะ เราปล่อยก็เลื่อนออกไป
อันนี้ต้องถอยหลังเลยเนาะ
ถอยหลัง
หลัง
เราก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับ
เฉยไว้ครับเฉยไว้
เราเฉยไว้ดีกว่า <laughs>
ขายได้กี่บาทนี่คือว่า ขายได้นี่ ขายไปเลย
เท่าไหร่
ขายได้บาทเนาะ
20,000
25,000ขายได้ไหมเนาะ
จัก ไม่รู้แล้ว
ขายไป25,000เนี่ยเอาเลย
25,000ป่ะ 25,000เด้อพี่น้องนี่400 ลิตรป่ะ
โอ้จับมันจักติดได้หมดเลย
ใหญ่นะ
ที่ใดน่ะ
ว่า400เลย
ใส่หัวหลากมันคือเนาะ10 ล้อ
ทั้งมีเนียมใช่ไหม
อันเนี้ยครับ
มีเนียมน่าจะ400 ลิตรครับ
โหเลยลากเอา
ก็ใครสนใจก็มาเอาครับ
ใส่โหเลยลากเอา
มีผู้ใดอยากได้ S700 บ่
โอ้ ลูกค้าชายใหญ่เยอะแยะ
พรุ่งนี้ มาหนึ่งคัน12 ล้อ
พรุ่งนี้12 ล้อตัวจริงเลยใช่ไหม
ไม่
ไม่ได้แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ต่อมาแล้วหรือว่าเป็นรถแบบ
ขอคตีมา
ที่หัวคัสซี12ล้อแท้
ครับ
มาจากญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นเลยสองเพลาด้วยคันนั้นนะ
โอ้โหสองเพลา เกียร์นี่เท่าไหร่7 speed
เกียร์ ออโต้
เกียร์ออโต้ โอ
เกียร์ออโต้
้
จะดูสิครับดีอยู่เดี๋ยวละ
ว้ายผมเคยขับแล้วเด็
ไง ตื่นเต้นบ่
ขับสนุกตัว
เอ้ยครับสนุกสิต้องไปฟังลำเป็นยัง
ขับไปเต้นไปสนุกมากอะ
ทุกวันนี้เขาใช้แต่ออโต้เยอะเนาะ
ออโต้นะแต่มันก็
ออโต้
ใช่
ว่าขึ้นเขาดี
เลงมันดูมันเลงอยู่ดิ
มัน แรงอยู่นะ
ว่าขึ้นเขาดี
ก็โอเคนะ
หาผู้ใช้นะเขาว่าดี
ไม่ผมก็ FC ผมก็ใช้อยู่
ไอ้พวกไอ้วิ่งปูนน่ะ เขาว่าโอ้ยังดีเลยขึ้นเขาขึ้น
อืม
เขาวิ่งพื้นเรียบแบบนี้แหละ
เลย
วิ่งไม้
ขึ้นภูเขา
คือเดี๋ยวเรามาดูกระบะ ตัวนี้นะครับกระบะตัวนี้นี่เสาสูง75เซน ระแนง2ไม้ ฝาข้าง50ความยาว3 เมตร 6สเปคกำลังสวยครับผมยังคิดอยู่ครับว่า จะเอาเสาสูงขนาดไหน หลายคนว่าบางคนก็ว่าให้เอา1 เมตรเสาสูง1 เมตร ถ้าเกิดเสาสูง1 เมตรนี่โอ้โห ผมว่ามันสูงไปอ่ะคือ พอเราวิ่งงานชาวบ้านอ่ะ คือมันมองไม่เห็นดินนะครับ คือโซนบ้านผมอ่ะ ต้องประมาณนี้แหละครับเนี่ย ถึงใส่ดินไปแล้วเห็นดินนะครับเขาดูดินครับ เขาดูดินที่สูงจากกระบะนะครับ
โต้ ไปทางวัด
ก็เลยน่าจะ ทำเสาสูงไม่น่าจะได้นะครับ อันนี้สัก75สัก80ก็กำลังสวยนะครับ
เดินหน้าสอง
ขนาดนี้กำลังสวยเลย
เออรถมารับสอง เอายังไงรถมาเอาเร็วเลยมารับยาว
ฝาท้ายเป็นแบบนี้ครับ ความกว้างของกระบะก็ประมาณสัก2 เมตร 10ไม่ใช่ประมาณ2 เมตร 10เลยแหละ2 เมตร 10เนี่ยอันนี้ก็กำลังสวยนะ พอดีเลย ไม่สูงไม่ต่ำ ต้องเข้าใจนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับ
ผมขึ้นเลย
โอ้ กินเบียร์แล้วเรือ
ฮะ
แล้วแต่พื้นที่การใช้งานครับกระบะนะครับโซนบ้านผมเขาจะเน้นดินเน้นดูดินอุ้ยดินไม่ ดินนี่
ไม่ได้เลย
เยอะมากสูงจากพื้น
ตัวนี้ต่อเป็น 70
สูงจาก เนี่ยสูงจาก ฝาข้างเนี่ย แต่หลายพื้นที่เขาก็ ใส่เต็มกล่องเลยนะ คือเสา1 เมตรนี่ เสา1 เมตรก็คือใส่1 เมตรเลยเต็มกล่อง แต่ก็ต้องดูราคาอีกครับราคาก็ต้องได้ ใส่เต็มกล่องราคาก็ต้องสูง
เรา
เดินคุยคนเดียวได้
เดียว
ไปเนาะ
เดียว
อะไรครับ
เดินไปแบบ ไม่คิดหัวเราะเจ้าของไหม
ผมคุยกับโทรศัพท์ครับ
แบบเดินไปเคยหัวเราะเจ้าของไหมคุยคนเดียวรู้บ้าเปล่าอ่ะ
<laughs>
นั่นแหละเอาเฉย
ถึงว่า
อ่ะเดี๋ยว
ว่าผมคุยคนเดียวโอ้
มันบ่ายเนาะ
ไม่ต่อเลย กำลังแบบ
เอ๊ะเวลามันบังคับเลี้ยวบังคับฝั่งนี้ฝั่งเดียวใช่ไหม
ครับผม
เหมือนกันเนาะ
ครับ
เหมือนกันกับข้างหน้าเลย
ไม่มานี่
ขายรถไปกี่คันแล้ว
ไม่ได้จำเลยพี่
นับไม่ถ้วน มีเท่าไหร่ก็ขาย ไม่พอขาย
ไม่พอ ไม่พอขาย
ปิดไปได้พี่ต่อ
ฮะ
ใช่ยายเชื่อไหมคันเนี้ย
อ่ะไปบ่
ครับ
รถผมอ่ะ
ปิดมันไป
คันไหนนะ
เนี่ย
เออทำไม
สี
คนแรกที่เอามาราคา350,000
ก็ราคาแค่นั้นแหละ
เออ แล้ว พ่อค้าคนที่สองเอาไปอีกทอดหนึ่ง
เขาก็ขายกันแค่นั้นแหละจริงๆอ่ะเออราคาผมซื้อผมไม่ซื้อมันเกิน350,000
เนาะ
360,000หรอกถ้าผมซื้อน่ะต้นนี้ เราซื้อไปแล้วมันตกแพงมันเป็นรถเก่าไงมันเป็นรถใช้งานแล้วอ่ะ เราไปขายต่อไปขายไงทีนี้
ตันแล้วอ่ะ
ไปขายแบบทำดั้มเราก็ต้องทำเป็นรถมือสองอ่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราจะไปขายเป็นรถเก่านอกก็ไม่ได้ละ
ไม่ได้
ไปตัวเขาได้อยู่แต่ว่า กาตัวเขาก็
หมดตัวหรอก ตัวบ่ได้หรอกออกสื่อขนาดนี้
ดูในอ่ะ
ติดยังพี่ต้อมองเห็น
อันนี้กำลังวัดช่วงล้อครับ
มันติดขาวๆเลย
ต้องเท่ากัน
ต่อจับเนี่ยทีนี้พี่ต้อดูว่ามันติดไหมทางพี่ต้อ
ซ้ายขวา
ไม่ติดไม่ติด
วัดน่าจะวัดจากดุมกลางครับ
เอาเข้าในอีก
ติดยัง
ยัง
ติดยัง
ยัง
ติดยัง
ยัง
นี่ติดแล้ว
ครึ่งเส้นน่ะ
ลักไก่สักมิล2 มิลจะเป็นไร
เป็นสีกัน สูงยางมันต้องแนวนี้นะ
มันตั้งไม่ได้อยู่เนี่ย ตั้งได้อยู่นี่
ไปวะมันก็ซื้อ
ลักไก่ไม่ได้มันต้องเป๊ะครับ
ไป เอาไป
ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วครับมาเดี๋ยวผมพามาดูคัสซีรถเซียเบียแบบใกล้ๆเลยครับ นี่ ให้ดูแบบใกล้ๆนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไม คัสซีถึงรูเยอะครับ เขาว่า เพื่อสะดวกในการต่อรถนะครับ ผมอ่านเจอ <laughs> ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะมีพวก สายไฟหรือว่าท่อน้ำมันหรือว่า ท่ออะไร เยอะแยะไปหมดนะครับท่อลม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับไม่ถือว่าขี้เหร่ครับคัสซีคันนี้ ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ มีตรงไหนที่ว่า ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้จุดรับเครนเลยครับ ช่วงนี้ เพราะว่าคันนี้ติดเฮียบมาติดเครน เอ๊ะ อ้าว ตีดตีดตลอดเลย นี่ ต้องดึงใจออกหรือเปล่า นี่ หรือปิดประตูไม่สนิทเดี๋ยวนะ โอ้ปิดประตูไม่สนิท ชุดเลดเขาเงามากเลยนะดูดิ เงากว่ารถผมอีก เดี๋ยวผมพามาดูแหนบครับ แหนบบางมากดูสิ ถ้าเปลี่ยนมาใช้ของ เมกานี่แจ๋วเลยครับ อันนี้บางจริงนะ ไม่เหมาะกับการวิ่งดินครับ ต้องเปลี่ยน
ไม่ชอบ
ฮะ ชายใหญ่วิจารณ์หน่อยเด้อคันนี้ เครื่องเป็นไง
สวยสวยครับสวย
โอ้ก็สวยหมดเลยวิจารณ์ผมไม่ให้วิจารณ์ผมไม่ได้ให้ชม ให้วิจารณ์ให้แบบติหน่อยอ่ะ
เครื่อง เครื่องไม่ค่อยดีดอกใช่ไปไหนก็ไม่ไป
<laughs>
รถคันนี้
ยังไง
เป็นผมผมไม่ซื้อหรอก
นี่ ทำไม
มันแพงหลับหูหลับตาซื้อมาได้ไง
<laughs> คนมีตังค์ซื้อเนาะ
รถก็อย่างงั้นแหละภาย
นี่
ในดูไม่ได้
เออ
รถก็ตะแคงอีกเอียงข้างนี่เอียงซ้ายนี่
เออ เออใช่ใช่
โอ้
เอียงซ้ายจริงๆด้วย โอ้หยับแต่
ดูใส่ตุ๊กตาหน้ารถ
อืม
น้ำหนัก
ซื้อมาได้ไง
อืม
ราคาขนาดนี้หัวก็ผุอยู่นี่
เนาะ
นี่แกะทำสีนี่เรียบร้อยนี่ต้องแกะกระจกออกกันนี่
ใช่ไหม โอ
ผุหมดแล้ว
้ ผูกมาแล้วนี่ ตายเลย เอาอีกเอาอีก
รถคดีอยู่จะไปว่าเขาได้ไงนะ รถสวยอยู่
<laughs> อี
พอซื้ออยู่แล้ว นี่ใส่ กระทะอลูมิเนียมได้เลยนี่มันเป็น น็อตยาวนะ
นี่นะ อ๋อ
มันเป็นน็อตยาวแล้ว
ใส่กระทะอลูมิเนียมได้เลย
ได้เลย โก้เลยแหละนี่
แล้วนี่เป็นกระทะอะไร
กระทะเหล็ก
กระทะเหล็กเหรอ ขอบ 17.5 ว่ะ
กระทะอลูมิเนียมที่มันเป็นหนาๆนะ
ลองขับดูยัง
นี่ขายให้เขาเท่าไหร่นี่
ได้ลองขับไหม
ซื้อนี่ขายเขาเท่าไหร่เนี่ยแบบนี้เลยเนี่ย
เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
เหลืองนี่นะ
โดนไปอีกหนึ่ง
เหลืองนี่
สีทองเลย
ดอกครับ
สีทอง
ครับ
ชายใหญ่วิจารณ์ยับเลย ชายใหญ่ผมสงสัยว่าไอเนี่ยคือใคร
สวยสวยครับสวย
ฮะเนี่ย ฮะคือใครครับ
นี่บอก ไอ้หมอนี่มัน
ฮะ
เป็นใครไม่รู้
ใคร รู้จักไหม
ไม่รู้เลย
จริงเหรอทำไมผมเห็นติดหลายคันมากเลย เขาคือใคร จะได้เลิกวันไหน
เขาไม่รีบหรอกคันนี้
โอ้ ผมรีบเด้นี่ผมจะเอาไปวิ่งดิน
โอ้
งานมันเยอะ
งานเยอะบ่
ใช่
งานเยอะให้สายใหญ่ไปเฮ็ดน้ำเนี้ยสายใหญ่บ่มีงานเฮ็ดหรอ
<laughs> กระดาษไม่มีงานไม่โคกี่ตัวแล้วฮะ
สี่ตัว
สี่
ครับ
โอ้โห
แต่ขายแล้วนี่ใครอยากได้มาเอาเด้อ
ตัวไหน
ขายหมดทุกคันเนี่ยเอาคันไหนเอารถ
โอ้ ขายอีกแล้ว
เปลี่ยนอาชีพแล้ว
เป็นไร
รถครับมาเลยมาทำงาน10 โลนี่
เปลี่ยนทำไมไมโครอะไรละได้รายได้ดี
ผมจะอยู่บ้านแล้วนะ โอเคขายไปโคแล้วผมกลับอยู่บ้านแล้ว ตกงานแล้ว
เนี่ยสีเดิมอย่างสวยเลยสีตัดแบบเนี้ย ชอบนะ
เลือกเกียรติอ่ะ
เนี่ยเนาะ
ยังดีอยู่เลย
เนี่ยขัดเคลือบแลกเกอร์ใหม่สวยเลย คลิปนี้ก็ bye bye ครับ ชายใหญ่ครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
นี่ครับคนรวยเขาต้องมือแบบนี้ <laughs> สีดำๆครับ <laughs> มีอะไรจะฝากถึง FC ไหมลูกเพ่
คิดถึงคนนะครับ คิดถึงครับ
คิดถึงเหรอ
ครับผมรักนะจุ๊บจุ๊บ
รับจุ๊บๆ
<laughs>